สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะมาพบกับช่อง Mr. and Mrs. moo Style นะคะ มากับมาพอการทอดปลาทูเค็มนะคะพ่อพี่น้อง ค่ะมื้อนี้นะคะออมสินนะคะทอดปลาทูเค็มนะคะซึ่งมันจะมีกลิ่นนะคะเขาจะทอดปลาทูเค็มหรือทอดปลาร้านะคะทุกๆคนค่ะ ของเขานะคะมันจะมีกลิ่นเพราะว่าเนื่องด้วยว่าอากาศนะคะมันเย็นเขาไม่สามารถที่จะเปิดหน้าต่างได้นะคะหรือว่าถึงเขาเปิดหน้าต่าง ได้นะคะกลิ่นมันก็ยังมีอยู่คือเก่านะคะ ในการทำอาหารเนาะที่เนี่ยสิเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับนะคะมาเบิ่งเคล็ดลับของออมสินเด้อ นี่เลยค่ะอันนี้สิออมสินใส่ใน มาดูเหรอเด้อค่ะเนี่ยค่ะกินแอปเปิลนะคะพ่อพี่น้องนะคะเทียนหอมนะคะหลังจากที่ออมสินนะคะทอดนะคะทอดปลาทูเค็มหรือว่าทอดปลาร้านะคะเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับแบบอาหารที่มันมีกลิ่นนะคะทุกๆคนค่ะออมสินนะคะจะจุดเทียนนะคะหลังจากที่ออมสินน่ะทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะมันมีหลายอยู่นี่นะคะจะมีหลายกลิ่นนะคะให้เราเลือกนะคะอันนี้คือแบบว่าออมสินไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะทุกๆคนค่ะแต่ว่ายี่ห้อนี้นี่คือแบบว่า กลิ่นเขาโอ้โห เอาอยู่นะคะเอากลิ่นปลาร้าเขาอยู่นะคะหรือว่าเขาจะเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นอิหยังซี้ค่ะแล้วกลิ่นมันแรงนะคะหลังจากที่เราเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็จุดไว้นะคะจุดไว้อยู่ในห้องนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ห้องของเราก็จะมีกลิ่นหอมนะคะทุกๆคนค่ะเนี่ยค่ะเคล็ดไม่ลับนะคะที่ ใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะถ้า ทำความหรือถ้าทำอาหารเนาะถ้าทำอาหารเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาเทียนหอมนะคะมาจุดนะคะจะซอยได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกๆคนค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกๆคนค่ะบ๊ายบายจ้า